สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ นกและทีมงานตำปากเปิดนะคะ อยู่กันที่ตำปากเปิดสาขาหนองรีนะคะตำปากเปิดสาขานี้นะคะ อยู่กับเรามา สี่ ปีเต็มๆนะคะ เข้าปีที่ สี่ นะคะ แล้วก็ตอนนี้เราเอ่อสาขานี้นะคะ ย้ายที่ใหม่นะคะ แล้วก็ย้ายที่ใหม่มาปังกว่าเดิม แล้วก็สถานที่กว้างขวางมากกว่าเดิมนะคะ ร้านนะคะแบบร่มรื่นน่านั่งมากๆเลยนะคะ แล้วก็ใครที่เป็นสาวกตำปากเปิดสาขาหนองรีนะคะ ย้ายร้านแล้วมาแซ่บกันได้เหมือนเดิมนะคะ พื้นที่ใหม่ทำเลใหม่ ส้มตำ confirm ว่าแซ่บเหมือนเดิม เดี๋ยวนกนะคะจะพาไปดูบรรยากาศในร้านนะคะ แล้วก็เมนูแซ่บๆนะคะ ไปแนะนำเมนูแซ่บๆว่าร้านเรามีเมนูอะไรที่แนะนำได้บ้างนะคะ ตามไปดูกันเลย เป็นมือตำเบอร์หนึ่งของร้าน
จะบอกเคล็ดลับว่าถ้าเกิดทำเอง ไม่ต้องจ้างลูกน้องอ่ะคือถ้าเกิดลูกน้องแบบว่างี่เง่างอแงอย่างเงี้ย
เราไม่ง้อเลย
ใช่เราไม่ต้องง้อเลย
เออสูตรก็อยู่ในมือเราด้วยเออ
ใช่ แล้วรสชาติก็ไม่เพี้ยนด้วยเพราะเราตำ
ใช่ ไม่เพี้ยนจริงๆ เพราะว่าลูกค้าติดใจแล้วก็ส่วนใหญ่ลูกค้าที่นี่ก็คือลูกค้าประจำเนาะเฮียเนาะ
ใช่
แล้วว่าแบบว่าคือที่เนี่ยคือยอมรับเลยว่า ตั้งแต่เราเข้ามานานมากเราไม่ได้เข้ามาคือที่นี่คือคุณภาพคือเป๊ะมากเป๊ะตั้งแต่วันแรกที่ไปเรียนมาเมื่อห้าปีที่แล้วห้าปียังไงวันนี้ที่นี่ก็ยังมาตรฐานเดิม แล้วก็แม่ครัวก็ยังคนเดิม สัมภาษณ์แม่ครัวหน่อยค่ะ อันนี้แม่ครัวคนนี้ก็คือทำทุกอย่างเลย ทอด อันนี้ใช่ไหมแม่ ทอดต้มแกงผัด คือคนเดียวเลยนะ ใช่ไหมคะแม่ เดี๋ยวจะยกตัวแม่ไปด้วย
จ้า
กี่ปีแล้วแม่เราอยู่ด้วยกันห้าแล้วตอน
ห้าปีจ้า
ลูกค้าเยอะแค่ไหนแม่เอาอยู่นะคะ
เอาอยู่จ้า
ไม่แคร์เลยเมื่อก่อนลูกค้าเต็มร้านใช่ไหมแม่
ได้จ้า
แม่ก็บ่อยะเลยค่ะ
รอยยั่นจ้ะ
<laughs>
สู้สู้สู้
อันนี้คือเช็คเกอร์คนสวย เช็คเกอร์คนนี้ตั้งแต่ใส่อะไรนะชุดซองไปซ้อมตำส้มตำตอนแรกก็คิดอยู่ว่าไหวไหมเนาะไหวไหมเนาะ
ได้ไหมได้ไหมเอา
ไหวไหมเจ๊ไหวเจ๊ไหว
โอ๊ยทำไมจำได้อ่ะหนูลืมไปหมดแล้วเนี่ย
เจ๊ โอ๊ยโอ๊ยอะไร คือว่าไม่รอด
เปลี่ยนลุคเปลี่ยนลุคเลย
สรุปแล้วตอนนี้คล่องเลย
คล่องมากเลย
เออลูกค้าเยอะแค่ไหนก็เอาอยู่ เยี่ยมมาก
อย่าเพิ่งจบคลิปนะคะ ฝากร้านน้ำแข็งใสบิงซูด้วยนะคะ
อ่าพิกัดร้านใหม่ร้านจะอยู่ก่อนถึงวัดช่องมะเฟืองขวามือสามร้อยเมตร ครับเข้ามาในซอย ไม่ไกลมากครับมีป้ายบอกชัดเจนครับห่างจากร้านเดิมไม่มากครับประมาณหนึ่งกิโล
ก็ขอฝากตำปากเปิดสาขาหนองลีด้วยนะคะ ใครที่มาไม่ถูกก็ตามข้อมูลที่เราให้ไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะตำปากเปิดสาขาหนองลีนะคะ เป็นสาขาที่ อยู่กับเรามายาวนานมากๆนะคะ เมื่อกี้บอกสี่ใช่ไหมจริงๆลูกค้าบอกห้าเราเป็นคนลืมเองนะคะ แล้วเราก็จะอยู่ด้วยกันตลอดไปนะคะ กับลูกค้าน่ารักน่ารักแบบนี้ทุกๆคนเลยนะคะ ยังไงก็ขอฝากตำปากเปิดทุกๆสาขาด้วยนะคะ แล้วก็รวมถึงตำปากเปิดสาขาหนองลีด้วยนะคะ โอเคค่ะบ๊ายบาย